สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งเคสที่เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันพอน้องบอกว่า กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเพราะตกตึก ตกตึกแล้วเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับก็ระหว่างที่รอคุณผู้ชมเข้ามานะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเป็นกำลังใจนะครับใครดูอยู่ที่ไหนหรือสงสัยอะไรก็พิมพ์ทักทายกันมาได้นะครับนี่ตอนนี้ก็ 6:30 นเนาะน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไม้ เพิ่งทำอะไรไปเนี่ย
เพิ่งทำตาค่ะ
แต่ผมอยากรู้เรื่องตกตึกมากกว่าแล้วเนี่ย <laughs> เอ๊ยยังมานั่งอยู่ตรงนี้นะ
ตกตึก ตกตึกตั้งแต่
ตอนไหน
อนุบาลสองค่ะ
อ๋อ นานแล้วนาน
อนุบาล
ใช่ค่ะ
แล้ว
2อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยวจะนานนะฮะเดี๋ยวเทียบให้พี่หน่อยรูป
โอเค
เทียบข้าง โอ้โห
อ๋อ
รูปนี้คือตกตึกมาแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะเล่าให้พี่ฟังหน่อยเป็นยังไงครับ
น่าจะเป็นด้วยความซนตัวเองอะค่ะขึ้นไปเล่นอยู่บนหลังคาชั้นสองค่ะก็เลยตกลงมาแต่ว่าการตกอ่ะมันไม่ได้ตกแบบว่าคือตัวแต่ว่ามันเอาหน้าลงเต็มๆเลยอะค่ะ
ฮะ
โอ้โหชั้น
่
ชั้นสองด้วย
สองเนี่ยนะเอาหน้าลง
ใช่ค่ะใช่แล้วมันหนูไม่ได้ตกคนเดียวนะมีเพื่อนผู้ชายด้วยแต่ว่าคนนั้นอะคือยืนตกลงมาแต่ไม่เป็นอะไรเลยคือถึงพื้นแล้วก็ล้มลง
พื้นปูน
ใช
ฮะ
่
นี่ไป
แล้วก็หล่นพื้นปูนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวนะตึกชั้นสอง
ใช่
แล้วเป็นเด็กตกมา
ใช่ค่ะหนูก็ยังคิดว่ารอดมาได้ไงวะเนี่ย
ไป รอดมาได้ยังไง
เออก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชั้นสองคือตรงผนัง
มันจะมีแบบหลังคายื่นออกมาตรงอะไรเขาเรียก
อ๋อ
ระหว่างชั้นหนึ่ง
ว่าอะไร ใช่ค่ะใช
อ๋อโอ่เค
ก็ไปเล่นกันตรงนั้น
ใช่ค่ะด้วยความซน
ฉันตกคนเดียวไม่ได้เลยเกี่ยวเพื่อนมาด้วย
<laughs> แล้วเพื่อนอ่ะเป็นคนชวนหนูไป
อ๋อโอ้โห
คือตกแล้วคือตาก็เป็น
ใช่เป็นอย่างนี้เลยใช่
เป็นอย่างนี้
ด้านนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่เออนี่ค่ะนั่นเอ้ยนั่น
ไหนด้านไหนชี้ให้หน่อยอ๋อ ด้านไหน
ตรงนี้นะอ่าใช่ใช่ด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้ อ๋อ
ไม่เห็นชั้นตาด้วย
แล้วคือมันก็เป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าแม่ว่าแต่ก่อนตาไม่เป็นแบบนี้เลยแต่ก่อนตาสวยใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงพอเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัยรุ่นละเป็นสาวละพอมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองค่ะแล้วก็คนอื่นก็ทักว่าแบบเออตาไม่เท่ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบเออต้องแก้แล้วยังไงก็ต้องแก้
ยังไงก็ต้องแก้เพ่ราะว่าเห็นบอกเป็นอะไรพรีเซนเตอร์อะไรด้วยนะ
ใช ใช่ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ของสาขาของมหาวิทยาลัยค่ะ
อ๋
โอ
ใช่
อ
้สาขาอะไรครับ
เออสาขาค้าปลีกค่ะอยู่คณะบริหาร
อื
ม
มหาวิทยาลัยหอการค้าค่ะ
หอการค้าก็คือโอ้เราเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยรูปเราต้องแปะอลามแน่นอน
<laughs> ใช่แล้วแบบพอถ่ายปุ๊บมันคือตานี่เห็นชัดเลยว่าแบบไม่เท่ากันก็เลยแบบอยากแก้ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากแก้
ใช่
แล้ว เชิญ
คือหนูอะหาหลายคลินิกมากแต่แบบแม่ว่าเอาคลินิกที่แม่ทำนี่แหละเพราะว่าแบบแม่ว่ามันสวยแล้วมันก็ทำดีดูแลดีด้วย
อ๋อ
ก็เลยเลือกธีรพรคลินิก
ก็คือเอาคุณแม่ทำอยู่แล้ว
<laughs> คุณแม่เป็นหลักทั้งจมูกทั้งตาคือเอาคุณแม่เป็นหลักเลย
อ่ะพอคุณแม่บอกเงี้ยคือทีแรกเราดูคลินิกอื่นแล้วแต่ว่าคุณแม่บอกงี้
ใช
เราได้มาดูรีวิวเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงไหม
่ หนูดูแป๊บเดียวแต่หนูก็ตัดสินใจมาเลยเพราะว่ารู้สึกมั่นใจด้วยมันแบบคนเยอะเพราะว่าหนูเคยพาแม่มา
อ๋อ
<laughs> ใช่
อ๋อพาแม่มาแล้วเห็นคนที่คลินิกเยอะ
ใช่คนเยอะมากหนูแบบทำไมคลินิกนี้คนเยอะจังวะ
เขามาแจกอะไรกันหรือเปล่า
<laughs> ใช่หนูแบบคนมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คนเยอะเกินไปหรือเปล่าดีหรือไม่ดีเนี่ย
<laughs> ขนาดนั้นเลยคนมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
ใช่เพราะคลินิกที่หนูไปแบบส่วนมากมันจะไม่เยอะขนาดนี้อะค่ะ
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ อ่ะแล้วหลังจากนั้นพอมาถึงคลินิก consult กับคุณหมอคุณหมอว่าไงบ้าง
คุณหมอก็ว่าต้องแก้นะแบบจริงๆอ่ะหมอว่าถ้าจะแก้ตาสองชั้นอ่ะจริงๆมันแก้ได้แต่ว่าคืออยากให้ทำกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงไปด้วยเลยมันจะได้เสร็จเลยไม่ต้องมาแก้ทีหลังค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบทำพร้อมกันไปเลย
เพราะไม่งั้นตามันก็จะดูปลือๆอย่างนี้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยด้านเนี้ย
ใช่ ใช่ คือเหมือนคนนอนแบบนอนไม่พออ่ะแบบ
ดู โอ้โห
ใช่เหมือนคนนอนดึก
แล้วดูเหมือนต้องเลิกคิ้วตลอดเวลาด้วยหรือเปล่า
ใช่แบบถ้าแบบตอนแบบเหมือนหนูมองไม่ค่อยชัดด้วยอะค่ะแล้วพอแบบ
อ๋อมองไม่ชัด
ใช่แบบเหมือนแบบมันแบบปิดตาเราด้วยแล้วพอเวลาเรามองมันจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าพอยกขึ้นมันดูแบบชัดขึ้นกว่าเดิมอะค่ะใช่
อ
มันเหืมือนปิดชั้นตาเราแบบปิดตาเราด้วยอะค่ะใช่
ม อ่าเขาพูดง่ายๆก็วิสัยทัศน์ดีขึ้น
<laughs> ใช่ค่ะใช่แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากหนูรู้สึก <laughs> ใช
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวรู้สึกมั่นใจในตัวเองมาก
่
สำคัญเลยตรงนี้เลย
ใช่ค่ะมันคือแบบว่าคือคนเรามันต้องแบบว่ามั่นใจในตัวเองด้วยมันจะมันก็จะดี
อืม
มันรู้สึกยังไงเวลาเรามีตาสองชั้นที่เท่ากัน
มันรู้สึกว่าตามันหวานขึ้นด้วย
อืมตาหวานขึ้น
ค่ะแล้วก็ รู้สึกแบบ หน้าเปลี่ยนด้วยแบบไปเลยอะตั้งแต่ดูรูปนี้ก็รู้
เปลี่ยนไปเลย ถ้าดูรูปเปลี่ยนไปเลย
<laughs> ใช่
แล้วเห็นบอกเพื่อนทักว่าไงนะทีแรกเพื่อนบอกไง
เพื่อน เพื่อน เพื่อนบอกหนูว่า เอ้ยจำหน้าไม่ได้เลยเปลี่ยนทุกซีรีส์เลยเพื่อนบอก
อ๋อเพราะว่ามาทำตอน
ตอนปิดเทอมค่ะ
อ๋อมาทำตอนนี้
พอเปิดเทอมปุ๊บเพื่อนก็อ้าวมาอีกแล้ว ใช่
มาอีกแล้ว
โอ้นี่แสดงว่าเราเปลี่ยนบ่อยนะเนี่ย
ไม่ตอนแรกหนูทำจมูกก่อนแล้วก็พอปิดเทอมก็ทำตาอีกก็เพื่อนก็เลยแซวค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เทอม
เป็นช่วงปิดเทอมพอดีไง
ใช่ค่ะเพื่อนก็
โอ้โหต้องบอกว่าเทอมแรกเปลี่ยนจมูกเทอมสองเปลี่ยนตา
ใช่แล้วมีเพื่อนถามด้วยว่าทำคลินิกไหนหนูก็ว่าที่ธีรพรคลินิกค่ะ
อ๋อ
อือหือ
ใช่
ขายครบจบ
เออขายให้ด้วยสุดยอดมาก
<laughs>
แล้วเป็นไงบ้างศัลยกรรมตาเนี่ยเราอุตส่าห์หาข้อมูลมาพอถึงเวลาจริงเป็นไง
รู้สึกว่า ไม่ผิดหวังเลยที่เลือกคลินิกนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่า คือตอนแรกอะหนูแบบกลัวเจ็บกลัวอะไรเงี้ยแต่พอทำจริงๆแล้วไม่เจ็บเลย ค่ะ
จมูกกับตาไหนเจ็บแบบ
หนูว่าไม่เจ็บทั้งสอง
เอาไม่เจ็บทั้งสองโอ้ชิวชิวขนาดนั้น
ใช่ ชิลมาก
อืม
แต่ว่าหนูก็แบบว่าตอนแรกคือกังวลมากว่ากลัวเจ็บเพราะว่ามันตาด้วยอะค่ะใช่
อืม อ๋อแต่ก็ไม่น่ามีอะไรทำเราได้เพราะตึกก็ตกมาแล้วก็ไม่เป็นไร
ใช่
เออ
ทั้งรถ ทั้งรถชนแล้วก็ตกตึก
รถชนเดี๋ยว
รถชนอีก
ใช่
รถชนด้วย
คือหนูรถชนก่อนแล้วค่อยมาตกตึกคือมอไซค์ชนแบบกระเด็นเลยอะ
โอ้ คือตอนเด็กอะนะ
ชนกระเด็น
ใช่ใช่ค่ะตอนคือไล่เลี่ยกันเลย
กี่ขวบเนี่ย กี่ขวบ
ตอนอนุบาลสองเหมือนกันค่ะ
อนุบาลสอง
ใช่คือไล่เลี่ยกันเลยหนูว่าเฮ้ยกูไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้โหเรานี่
คือเรา
ใช
ผ่านมาหมด่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือสองอย่างนี้แหละ
อืม ต้องบอกว่า
ก็แต่ก็หนัก
ก็หนักเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนักหนักเลย
หนักสิหนักสิตกตึกสองชั้นเนี่ย
ใช
ก็ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นี่ผ่านทางรถชนทั้งตกตึกนะฮะโอ้โห
่ สู้ชีวิต ใช่
สู้ชีวิตมากนะฮะแต่ชีวิตสู้กลับ
ใช่ค่ะชีวิตสู้กลับ
อ่ะแล้วทำเสร็จมาเนี่ยเป็นไงหลังทำเขาคนอื่นทักทายอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ใช่ค่ะคนสิ่งแรกที่เพื่อนทัก เหมือนแม่เลยแบบคือหน้าเดียวกันกับแม่เป๊ะหรือว่า
อ๋อเหมือนแม่เหมือนแม่
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนก็ว่าสวยใช่ค่ะแม่ว่าแล้วก็เพื่อนก็จะทักว่าสวยเออโอเคแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเพื่อนก็บอกพูดอย่างนี้
อ๋อเพราะแม่ก็ทำตาด้วย อืมกลัวไปทำอะไรอีกเดี๋ยวปิดเทอมหน้าเอ๊ะมันจะไปทำอะไรอีกหรือเปล่าอย่างงี้
<laughs> ใช่ ใช่ เพราะว่าก็โอเคค่ะมั่นใจขึ้นมาก
อืม
ใช่
อืมจากตอนนั้นถึงตอนนี้กี่วันแล้วนะ
1 เดือนค่ะ
1 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงพี่ถามหน่อยผู้หญิงเนี่ยคืออย่างน้อยก็แต่งหน้าถ่ายรูปอะ
ใช่
เป็นไง
เออ
แต่งก็หนูว่ามันสวยขึ้นอะจริงๆตอนแรกที่ไม่ทำเลยอะมันจะดูแบบแต่งยังไงก็ดูไม่เข้าแต่งยังไงมันดูแบบว่าหน้าดูแบบเศร้าๆตาดูเศร้าๆอะค่ะใช่พอแต่งปุ๊บก็คือแบบสวยเลยไม่ต้องแต่งก็สวยแล้วหนูว่า
อืม นั่นโอ้โหธรรมดาที่ไหนจะบอกว่าตอนนี้หน้าสดฉันก็สวยนะ
เออ
<laughs> ค่ะหนูก็มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นอ๋อได้ความมั่นใจแล้วดูแลอะไรที่นี่เขาดูแลเรายังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ ดูแลดีค่ะก็คือถ้ามาคลินิกก็คือพี่เขาก็จะมารอรับเราแล้วก็พาเราขึ้นไปข้างบนค่ะไปหาหมอแล้วก็ไปเขาเรียกว่าสายแสงใช่ไหม
อ่า
ฉายแสงฉายแสง
ใช่ค่ะแล้วก็พารอเรากลับลงมาแล้วก็บอกเราว่านี่ล้างแผลงั้นอย่างนี้ดูแลแผลดีๆนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลับบ้านก็ดูแลดี
เขาคิดเงินเราไหม
ไม่คิด
ไม่คิด
<laughs> ไม่คิดค่ะ
ฟรีเหรอ
ฟรี
โอ้โหคลินิกนี้อะไรดีจัง
อืม
ทำเสร็จแล้วฟรีค่าหยุบค่ายาฟรีไหม
เออน่าจะเสียไปแล้วตั้งแต่ตอนไอ้ลบ
อ๋อเสียจ่ายครั้งเดียว
<laughs> ใช่จบเลยครั้งเดียวคือจบเลย
จบ อ๋อก็คือต้องบอกว่าจ่ายครั้งเดียวจบไม่มีจุกจิกละ
ใช่ค่ะไม่มีอะไรแล้วก็คือจ่ายครั้งเดียวจบเลย
อืม เดี๋ยวพี่ถามข้อดีหน่อยสำหรับเรายังเป็นนักศึกษาอยู่ข้อดีสำหรับ
การมาทำตั้งแต่แบบยังวัยรุ่นอยู่
หนูรู้สึกว่า ข้อดีเหรอคะก็รู้สึกก็มั่นใจในตัวเองเหมือนเดิมอะ
อืม
อืม
ข้อดีค่ะแล้วก็คือมันมีโอกาสในการแบบได้ทำแบบ กิจกรรมอย่างอื่นได้เยอะค่ะแบบเช่นพรีเซนเตอร์หรือว่ากิจกรรมอย่างอื่นของมอคือเราได้โอกาสตรงนั้นด้วย
อ๋อได้โอกาสตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะใช
อ่า
่
เพราะทีแรกคือเราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่มั่นใจคือแบบคนให้แบบอะไรหนูก็จะไม่ค่อยมั่นใจแล้วเพื่อนว่ามึงก็ไปสิอะไรเงี้ยแต่คือเราไม่มั่นใจเราก็
อืม
อ๋อเพราะว่า
ไม่ใช่ค่ะ
จุดนี้เลยตาเลย
ใช่ คือไม่กล้าแสดงออกด้วยใช่ค่ะใช่
อืมอ๋อไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าเราเป็นถึงพรีเซนเตอร์เลยนะ
ใช่
ใช่ไหมฮะอ้าวแล้วเวลามองกล้องเนี่ยเมื่อก่อนมองไง
ใช่ หนูมองข้างๆตลอดเลยไม่มองตรงเพราะว่ายิ่งมองตรงคือ
อ๋อเหรอ ไหนมองไงมองไง
มุมไหนมุมไหน
แบบ
ไหน
แบบอย่างเงี้ย
อ๋อมุมที่มันมีแบบ
<laughs> ใช่
อ๋อแบบให้ฉันดูมีชั้นตาแบบตาไม่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออ
คือแบบหนูก็พี่ถ่ายดีๆนะแบบตาหนูไม่ค่อยนี่ก็อย่าให้เห็นชัดอะไรอย่าง
อ๋
อื
เงี้ย <laughs> ก็บอกพี่เขา
อ
ม
ใช่
โหเรียกว่ามันก็หลายปีเลยป่ะที่แบบว่ารู้สึกเฟล
ตอนนี้
คือตั้งหนูถ้าแบบเป็นจริงๆหนูว่าตั้งแต่เราโตขึ้นมาตั้งแต่ม .4 หรือคือม .1 ถึงม .3 มันยังไม่ได้คิดอะไรเยอะอะค่ะ
ก็เริ่มเป็น
อ๋อเด็กๆก็
ใช่พอ
วัยรุ่น
ไม่คิด
ใช่ใช่พอโตขึ้นมันก็เห็นคนนู้นคนนี้แบบเออสวยตาเท่ากันอะไรเงี้ยก็เริ่มคิดแล้วว่า
อืม
เออเราต้องทำแบบนี้ให้ได้อะไรเงี้ยใช
อื
อืม่
มนี่นะฮะคุณผู้ชมฟังไว้นะครับใครที่ดูอยู่มีปัญหานะครับอาจจะเพราะด้วยรถชนหรือตกตึกมานะฮะตาไม่เท่ากันอันนี้ก็ปรึกษามาปรึกษาก่อนได้นะฮะ
อืม
ใช่
หรือไม่ตกตึกก็มาปรึกษาได้นะครับเออรถไม่
มาปรึกษาได้นะฮะโอ้โห
คลินิก
ต้องชนก็ได้
ใช่
แต่พอดีว่าวันนี้เรามี เคสน้องไม้นะฮะก็จะอึดถึกทนหน่อย
<laughs> ใช
นะฮะมารีวิว่ให้โอ้โหนี่1
ค่ะ
เดือน
ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มสวยมากแล้ว
เริ่มสวยมากแล้ว
อืม
ใช่
นี่ต้องบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะฮะของน้องคือโดยปกติเนี่ยถ้าทำตาปกติเนี่ยก็แทบจะไม่ช้ำอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแต่กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยมันต้องไปแก้ที่ชั้นกล้ามเนื้ออีกเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ก็ถือว่าเดือนหนึ่งนี่โอเคเลยสวยเลย
โอเคเลยค่ะใช่
นี่เปิดเทอมหรือยัง
หนูเปิดแล้วค่ะเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียว
อ๋อเพิ่งเปิดได้ที่เดียวอ๋อเพิ่งเพื่อนเพิ่งเห็นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพิ่งเห็นแบบใหม่ๆสดๆเลย
อ๋อใหม่ๆสดๆเลย
อืม
ใช่
นะฮะโอ้โห
พังงาดเลยสวยเลย
<laughs> คือตอนแรกยังไม่ค่อยถ่ายลงเพราะว่าแบบเอออยากเซอร์ไพรส์เพื่อน
นี่
อ๋
อ๋ออยากเซอร์ไพรส์เพื่อนด้วย
<laughs> ใช่ก็เลยยังไม่ค่อยถ่ายลงเท่าไหร่ถ่ายเก็บไว้ก่อน
อ
ไม่ธรรมดาจริงๆผู้หญิงคนนี้
อืม
<laughs>
นะฮะเรื่องราวถือว่าสุดยอดเลย
ค่ะ
ครับ
นะอ่ะฝากหน่อยคนที่ ตัดสินใจหรือมีปัญหาแบบเรา
เอออยากให้มาทำเลยค่ะเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็คือเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้แบบทุกคนอ่ะสวยแบบในแบบจริงคือตามันสำคัญมากเลยนะสำหรับหนูอะคือทุกอย่างคือต้องใช้ตาอยู่แล้วอะค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบมาทำตาแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยค่ะใช่
เห็นบอกที่สำคัญวิสัยทัศน์ดีขึ้นด้วย
ใช่วิสัยทัศน์ดีขึ้นคือตาแบบมันดูรู้สึกว่าแบบมองได้ชัดมากขึ้นนะคะใช่
อ๋อคือเมื่อก่อนมันมองแบบสมมุติว่ามองได้ 50%
ใช่ค่ะเพราะว่าชั้นตามันใช่ชั้นตามันปิดตาเราด้วยค่ะใช่
ตอนนี้เต็มเลย
เต็มแล้วค่ะ
โอ้โห
<laughs> ก็
โอเค
ใครอยากทำก็มาทำเลยค่ะอย่าคิดเยอะ
อ่า
ค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่ธีรพรคลินิกค่ะ
โอ้โหไหนๆขอดูอีกทีนะนี่คือก่อนทำนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
พี่ว่านะโดน รถชนมาทีหนึ่งแล้วก็ตกตึกอีกทีหนึ่งเนี่ย
ใช่
โอ้โหเนี่ยนะขอดู ด้านข้างเนี่ย
อืม
สวยเวอร์
ขอดูแบบว่ารอยแผลหน่อยรอยแผลเป็นไงบ้าง
แทบมองไม่เห็นเลย
หนึ่งเดือนเอง
แผลดี 1 เดือนนะฮะสำหรับเคสแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก่อนไป ขอโพสสักท่าหนึ่ง
<laughs> นี่นะครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ